26นะน้ำเริ่มลดแล้ว28 4 ธันวา9 ธันวา16 ธันวา17 21 ธันวา28นะฮะหมดแค่นี้น้ำมันเริ่มลดไปแล้วอันนี้ก็เนื่องจากว่าเราถ่ายเรดาร์นี่เกือบทุกวัน ใช้เงินประมาณ26 ล้านบาท สั่งถ่ายเกือบทุกวันเลยเราก็จะได้ภาพแต่ละวันว่ามันเคลื่อนที่ไปไหน นะครับ เสียดายว่าคราวน้ำท่วมปี554เนี่ย เราไม่ได้ปล่อยให้มันไปตามธรรมชาติ ถ้าเราปล่อยให้มันธรรมชาติเราจะรู้ topography มาเลยว่ามันไปทางไหน ทีนี้เราไปกั้นจริงๆแล้วน้ำเนี่ยมันจะต้องมาทางนี้นะฮะ ทางตะวันออก ทีนี้มีการกั้นมันก็ ฝั่งตะวันตกก็รับกรรมไปนะฮะพุทธมณฑลอะไรแถวนี้น้ำไม่เคยท่วมถึงแค่คอ นะฮะแล้วเราเคยดูภาพถ่ายดาวเทียมโอ้น้ำกระแสน้ำมันแรงมากนะฮะพอมันมานี่ปั๊บมันพุ่งมาเลย นะครับอันนี้เรามีอยู่ในฐานข้อมูลนะฮะ อันนี้ก็มีขึ้นอินเทอร์เน็ตนะฮะรายวัน ช่วงที่น้ำท่วมเนี่ยมีคนเข้าไปดูเป็นล้าน นะฮะ ปกติก็มีแค่1,000 2,000 <laughs> ตอนนี้คนเป็นล้านนะ 1.4 ล้านเห็นไหม <laughs> นะครับ ของเราตอนนี้ก็มีดาวเทียมไทยโชตนะครับมีการผลิตรับสั่งถ่ายข้อมูลวิเคราะห์ให้บริการอันนี้คือเป็นดาวเทียมไทยโชตขึ้นเมื่อปี51นะมีรายละเอียด2 เมตรกับ15 เมตร นะครับ อันนี้สถานีควบคุมอยู่ที่ศรีราชานะครับ อีกอันที่เราให้บริการคือ TMS Thailand Monitoring System นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็น เว็บไซต์ที่ท่านสามารถเข้าไปดูเรื่องน้ำท่วม ไฟป่าภัยแล้งแล้วก็ทรัพยากรทางทะเล นะครับอันนี้ก็จะเป็น น้ำท่วมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไฟป่านะครับอันนี้ก็จะเป็นภัยแล้งนะครับซึ่งเราใช้ข้อมูลโนริสแล้วก็นี่ก็เป็น ทรัพยากรชายฝั่งนะครับซึ่งขณะนี้คงเรียนให้ท่านทราบว่าเมื่อวันก่อนมีการบรรยายพิเศษขณะนี้เราได้รับงบจากน้ำท่วมนะครับประมาณ400 ล้านตั้งเรดาร์ชายฝั่ง18 สถานี นะครับ เรดาร์นี้จะวัด ความเร็วขึ้นนะทิศทางการไหลเวียนของกระแสน้ำในอ่าวไทยฉะนั้นเวลาเกิดเรือล่ม น้ำมันรั่วเราก็จะรู้ว่าน้ำนี่มันจะพัดไปทางไหน นะในเรื่องว่าการเรื่องช่วยใช้นะครับอันนี้ก็คืออีกอันหนึ่งก็คือขณะนี้เราทำ GS ในการพัฒนาจังหวัดนะครับแต่จังหวัดก็มีส่วนอย่างเช่นลำปางนะฮะก็ใช้ข้อมูล การใช้ประโยชน์ที่ดินภูมิประเทศนะฮะดู งบประมาณอะไรทั้งหลายนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างเว็บไซต์ที่เราลงไปถึงระดับจังหวัดนะครับ จังหวัดนี้ก็จะใช้ได้ดีนะฮะก็จะรู้ว่าตัวเองมีทรัพยากรอยู่ตรงไหน ถ้าท่านอยู่เมืองกาญนี่ท่านจะเห็น ท่านมีทรัพยากรน้ำนี่มหาศาลนะฮะประมาณ 40% ของพื้นที่ผมว่านะฮะภาพถ่ายดาวเทียมจะมองเห็น นะครับทีนี้มาพูดถึง NSDI นะครับผมอาจจะไปเร็วนิดนึงก็คือว่าเรามีกรรมการภูมิสารสนเทศแห่งชาติอยู่ นะครับมีอนุกรรมการ นะครับแล้วก็จะมี เส้นชั้นข้อมูล 13 layer นะครับเราเรียก FGDS ซึ่งภาพถ่ายดาวเทียมภาพถ่ายทางอากาศข้อมูล DEM หมุดหลักฐาน GPS นะฮะอันนี้ก็เขตการปกครองเส้นทางคมนาคมแหล่งน้ำเขตชุมชนป่าไม้การใช้ที่ดินอันนี้เข้าใจว่ากรมพัฒนาที่ดินเป็นเจ้าภาพหลักแผนที่ภูมิประเทศแปลงที่ดิน อุทกศาสตร์ทางทะเลนะครับอันนี้ก็จะเป็น ภูมิสารสนเทศนะครับพื้นฐานของประเทศไทยซึ่งกรรมการภูมิสารสนเทศนี่มีการประชุมนะครับให้เห็นมีการแผนขับเคลื่อนระหว่างปี 54 ถึง 58 นะครับ ฉะนั้น ภูมิสารสนเทศนี่ก็จะมีเรื่องของกรอบนโยบาย มาตรฐานชุดข้อมูลนะ FGDS 13 ชั้นข้อมูลที่พูดไปแล้วเมื่อกี้ นะครับ Metadata ซึ่งคุณสุภาวดีจะพูดนะ Metadata นี่จะช่วยให้เราได้เยอะนะครับ ท่านเข้าไปดูนะว่าจังหวัดลำปางนี่มีใครทำอะไรบ้าง ทำดินทำน้ำทำอะไรท่านไม่ต้องไปทำซ้ำ แล้วไปขอข้อมูลเขาได้เลย ตัวนี้ถือว่าสำคัญ Metadata นะครับเดี๋ยวรายละเอียดทางคุณสุภาวดีจะให้รายละเอียดนะครับอันนี้ฮะที่ผมพูดถึงว่า คณะกรรมการภูมิสารสนเทศกำหนดแล้วว่า 13 ชั้นข้อมูลเนี่ย เป็นข้อมูลที่ว่าแต่ละหน่วยงานจะต้อง รับผิดชอบ แล้วทำขึ้นมาแล้วขึ้นเว็บไซต์แล้วให้บริการฟรี นะครับซึ่งขณะนี้กำลัง ยังเดินหน้าไปถึงไหนนะครับแล้วอีกอันหนึ่งคือว่ามาตราส่วนนี้ได้มีการกำหนดไว้แล้วนะฮะว่ามาตราส่วนหลักของประเทศไทยนี่ มี5มาตราส่วนคือ1ต่อ 4,000 1ต่อ 10,000 25,000 50,000 แล้วก็ 250,000 นะครับถ้าใครจะทำแผนที่ นอกเหนือจากนี้ก็ต้อง ทำเรื่องไปขอว่าเป็นการเฉพาะอย่างเช่นในตัวเมือง นะครับอย่างการไฟฟ้าก็1ต่อ500นะครับหรือว่า1ต่อ 1,000นะครับแต่โดยทั่วไปนี่คือแผนที่หลักนะครับอีกอันหนึ่งที่เราทำขึ้นมาคือ ระบบสืบค้นบริการข้อมูลของประเทศไทย NSDI Clearing House นะครับเป็นการสืบค้น Metadata แสดงแผนที่ออนไลน์ประมวลผลภาพถ่ายนะฮะเป็นการศูนย์การแลกเปลี่ยนแล้วก็เป็น e-service e-commerce นะครับมีการเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับ มีจังหวัดนำร่องที่ทำไปแล้ว2จังหวัดคือยโสธรกับเพชรบุรีจะมี layer พวกนี้อยู่ครบนะครับเดี๋ยวคุณสุภาวดีจะนำเสนอนะฮะอันนี้เหมือนกันนะเป็นเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวได้คงมีโอกาสเข้าไปดูว่า NSDI ของเราเป็นยังไงมีอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นร่วมมือกับทุกภาคส่วน นะครับ ทำอะไรเนี่ย ประเทศไทยเนื่องจากว่า ไม่ทราบเป็นชื่อหรือเปล่านะไทยแลนด์ นะหมายถึงว่าประเทศที่เราทำอะไรก็ได้ไม่เหมือนเกาหลีนะฮะที่ผมไปดูงานคราวที่แล้วนี่ เขาฟันธงเลย ที่เขาส่งดาวเทียมได้ทุกวันนี้ถามว่าเขาใช้งบเท่าไหร่เขาทำมาแล้ว10 ปีนะ มีดาวเทียมขึ้น เขาบอกเขาได้งบปีละ10,000 ล้าน ของ GISTDA ในปีละ300 ล้าน นะเขาใช้เงินเป็นแสนล้านฉะนั้น อีกอันหนึ่งนะฮะระบบ ศูนย์รวมเนี่ยเขาเป็นเนื่องจากว่ากึ่งเผด็จการเขาสั่งเลย คนนี้มีหน้าที่ทำคนอื่นอย่ายุ่ง ของเรานี่มันจะยากหน่อยคือต่างคนต่างทำแล้วมารวมกันนี่เจ๊งทุกที ผมเห็นแล้วเวลาประชุมรวมกันเนี่ย <laughs> กลับไปเป็นเดิม นะครับอันนี้ก็จะถือความร่วมมือร่วมใจของทุกๆฝ่ายที่ว่าจะเป็นต้องเป็นหนึ่งแล้วก็แชร์กัน อย่างนี้ทั้งนั้นก็จะโทษใครไม่ได้เนื่องจากว่าระบบกลางของเรามันเกิดขึ้นช้า หน่วยงานต่างๆก็ต้องเอาตัวรอดก็คือใช้งานของตัวเองไปก่อน ถึงเวลามาแลกเปลี่ยนกันมีปัญหาครับเพราะว่ามันแลกเปลี่ยนกันไม่ได้ มาตรฐานไม่เท่ากันนะครับอีกอันหนึ่งที่เราพยายามจะสร้างขึ้นมาคืออุทยาน นวัตกรรมนะฮะเทคโนโลยีอวกาศ SKP ที่ศรีราชานะครับตอนนี้เรากำลัง สร้างตึกนะจะมีศูนย์บ่มเพาะ มีสถานที่ สถาบันวิจัยและฝึกอบรมนานาชาตินะฮะอันนี้กำลังจะเปิดตัวอยู่ถ้าท่านมีโอกาสก็ขออนุญาตให้ไปดูงานที่ศรีราชานะฮะเรามีดาวเทียม ไทยโชติมีสถานีควบคุมอยู่ตรงนู้นนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้ความ สนใจนะขอบคุณมากครับ